เดอะมอลล์บางแคครับผมสวัสดีครับ สปีดเมืองพลพาเที่ยวมือนี้ ลมเย็นว้อยว้อย ดอกไม้สวยๆ พาเขาเที่ยวห้างครับผม พาเที่ยวห้าง เดอะมอลล์บางแคครับ สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมครับ สปีดเมืองพล วันนี้ พาท่านผู้ชมมาชมเดอะมอลล์บางแค นะครับเนาะกรุงเทพมหานครครับผม เขตบางแค ภาพสวยๆ สวยๆ บรรยากาศในห้าง บรรยากาศในห้าง เสียงนก แก้ว บูโกร้อง บูโกร้องแล้วร้องหาอย่างเนาะ มองนั่งชมวิวครับผม บูโกห้องทางเดือบุญปูนเห็นบ่ครับ เห็นบ่จับอยู่นะ ปลาคาร์ฟ สวย นกแก้วน้อยน่ารักมากๆเลย บูโกหนาวเลยนะบุ๊ สงสัยบูโกหนาวนกแก้วหนาว บรรยากาศก็สิประมาณนี้นะครับเด้อในเดอะมอลล์ ครับผม คนก็มาเที่ยวหลายครับเดอะมอลล์ มาถ่าย ไป ไป ยังไงครับ ฮะ จำได้บ่
ก็ทีนี้มันความขยายข้างมันพี่ไม่ค่อยขยายหรอก
ท่านผู้ชมเคยมาเที่ยวไหมครับ น่าเที่ยวครับผมห่างใหญ่ กลัวอย่างเดียวกลัวหลง <laughs> มันได้เลื่อน สปีดเมืองพลเคยมาอยู่เลยครับเรามาหลง <laughs> ก็ว่าอายดอกมันใหญ่หลายลืม จอดรถไว้หมองไหนกันหลงรถหลงล่าไป รองเท้าสวยๆ ขึ้นไปอีกแล้ว ขึ้นไปอีกแล้วครับผม ไป ขึ้นมาได้เลื่อนจะถอดเกือบได้หรอครับ ถอดเกือบขึ้นมาว่ามันเหี้ยนเดี๋ยวของมันแม่นแนวเนี่ย <laughs> ขำๆครับขำๆ ขำๆนึกว่าเหี้ยนเจ้าของถอดเกือบขึ้นบ่แม่นแนวถอดรองเท้าขึ้นบ่แม่นแนวเนี่ย โอ้โชว์รูมรถตัวนี้ไหม รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าสวยๆ ถ้าเขาว่าเช่าขายก็สิมีโอกาสได้ซื้ออยู่ดอกครับ มีโอกาสได้ซื้ออยู่ได้ขี่อยู่ดอกถ้าเพิ่นบ่เช่าขาย ถ้าเช่าขายก็บ่มีโอกาสได้ซื้อ วิวมุมข้างบนครับผมมุมสูง
ถ้าเดินก็ต้องไปเดิน
นั่นบอก ไอ้เชียงนี่ไหม
เออ
พุ่นพุ่น
อันนี้สองศูนย์ศูนย์
ศูนย์นี่เขาเฮ็ดตัวนี้บ่แม่นบ่
นี่สองกับกับตอนที่อยู่
ใช่
นี่เลย อันได้ก็ได้
นั่นเด้อ
เออ
กาแฟก็มี
ที่ไหน
ที่รองครับ ร้านซ่อมโทรศัพท์หลายหลาย พื้นที่จัดเก็บเหลือน้อยหมายความว่าจังไดวะ เดี๋ยวกลับมาสิป่ะ เอ เอส ฟังนี้ดอก เอาเคียงนี้ เอาเคียงนี้ถามว่าพื้นที่จัดเก็บขึ้น หน่อยแหละ
ต้องข้อมูล ต้องถามเขาให้เขาโต ทำเอง
ชั้นธนาคารครับผมชั้นบนเลย ครับผมขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมสปีดเมืองพล สั้นนี่ก็เกี่ยวกับธนาคารด้วยครับเด้อครับผมประกัน ประกันที่อยู่ฝั่งนั้น ธนาคารที่อยู่ฝั่งนี้เป็นแถวนี่ทุกธนาคาร ครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมครับผมฝากกดติดตามด้วยครับ สปีดเมืองพลก็ที่ได้ จบคลิปแต่เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ